โย โยโยโย โย มาตัดผ้ากันโยโย่ ไม่มีเวลาเล่นเกมไม่มีเวลาทำเกมไม่มีเวลาทำคลิปเกมก็มาตัดผ้ากันโยโย่มาทำงานโยโย่ มาดู ผมทำงานนะครับงานของผมโยโย่ งานง่ายๆสบายๆแต่มีความเสี่ยงโยโย่ ตัดผ้าเสียนี่คือเสียตังค์เองนะโยโย่ เรียนแบบหมอสนินชอบโยผมก็เป็นคนชอบฟังเพลงแรปก็โยมันไป ไม่รู้ว่าโยมันให้ทำอะไร โยมันไปอย่างเดียว ไหนๆก็ไม่มีเวลาว่างเล่นเกมแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อช่องกลายเป็นวันๆทำแต่งานแล้วเนี่ย โย่ โย่ลองมาตัดผ้าดูกันไหมโย่ ทุกคนครับ มีงานตัดผ้ามีงานตัดเสื้อ บอกผมได้ครับมีงาน บอกได้ มีเสื้อตัดได้ครับ สั่งได้ครับผม โย่ตัดผ้า ง่ายๆเหมือนจะง่ายนะ ถ้าเสียขึ้นมาเนี่ยรู้เรื่อง ง่ายๆยิ่งสายตาไม่ดีด้วยโอ้โหผมบอกเลย มีเรื่อง ว่างๆมาตัดผ้ากันได้นะ ดูกันชัดๆเลยโย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเกมหน่อยนะครับ ตอนว่าง เอ้ย ไม่ ตอนไม่ว่าง ตอนว่าง เลยคิดจะมาทำช่อง YouTube พอทำปุ๊บ แม่งเสือกไม่ว่าง เป็นไงล่ะ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย เยี่ยม อยากมีเวลาเล่นเกมเหมือนกันนะ แต่ยาก นู่น ถ้าเอาจริงๆอ่ะ ผมเลิกงานประมาณสัก 2-3 อาจจะถึง 2-3 ทุ่มใช่ไหม 4-5 ทุ่ม แล้วใช่ว่าผมจะได้อัดคลิปเลยนะ ผ้าครับ เอาไว้ด้านหน้าเลยก็ได้ครับ
นี่อะไรนะ
ใช่ครับ ผมอ่ะทำคลิปนะ ก็ต้องมา รอเวลาคนงานเขาเลิกงานด้วย เพราะผมอยู่ด้านล่างใช่ไหม นอนอยู่ด้านล่าง จักรอะเสียงจักรมันดัง พอเสียงจักรมันดังเนี่ย ผมอ่ะ อัดคลิปไม่ได้ นู่น รอเวลาอัดคลิป นานครับ ประมาณดึกๆ 4-5 ทุ่ม มันก็ หมดเวลาผมนี่แล้วไง 4-5 ทุ่มอ่ะ ผมอัดทำคลิปทำได้ แต่ ผมไม่ในไอดีผมอ่ะ ก็ไม่ได้มีตัวที่จะไปทำคลิปอะไรเยอะแยะขนาดนั้น อย่าง ซาโบ ที่เพิ่งจะ เข้ามาใช่ไหม ผมก็ไม่มีเวลาไปเก็บเพชรที่พอจะเอาซาโบ ไม่งั้นผมได้ซาโบไปแล้ว ไม่มีเวลา ถ้ายังไง ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับ ผมยังไม่ทิ้งเกมวันพีซแน่ๆ แต่ว่าอย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับ อยู่กันไปก่อน ยังไงนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ คอยสนับสนุนคอยติดตาม ในส่วนของช่องของผมนะครับเรื่อยมานะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ แต่ว่าผมยังไงก็ไม่ได้ทิ้งเกมวันพีซหรอกครับแต่ว่าผมอะที่ผมออกประกาศขาย หรือว่า ประกาศขาย ID ไปนะครับเป็นเพราะว่าผมอะไม่อยากให้ ID มันจมอยู่ที่ผมไงผมก็ไหนๆก็เกรงใจของในส่วนของกิลด้วยไง เราไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมกิลในอย่างตีกิลอย่างเงี้ย ไปอย่างวอกิลหรือว่าทำอะไรเพื่อกิลอันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าไปทำอะไรเลยนะครับ แม้กระทั่งภารกิจรายวันอ่ะผมก็ยังไม่ได้ไปทำเลยนะ ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปทำเลยนะครับผม มันก็เลยผมเลยประกาศขาย เพื่อที่ครั้งแรกจะแจกก็ได้แต่ว่าผมอยากให้เห็นคุณค่าในของ ID ไง ผมก็เลยตัดใจขาย เพราะว่าผมลองถามเพื่อนๆดูแล้ว เขาก็ให้ขายดีกว่าเพราะว่าแจก เขาไม่ค่อยเห็นคุณค่าแต่ทีนี้พอผมขาย ดัน ไม่รู้เกิดอุบิเหตุอะไรขึ้นมาหรือว่าเป็นชะตาฟ้าลิขิต ให้ผมอ่ะ ไม่สามารถผูก ID ได้ เล่นเก็ตมันอยู่อย่างนั้นนะครับเล่นเก็ตมันอยู่อย่างนั้น ไม่เอาแบบเอาอีเมลอ่ะเอาอีเมลมาผูกอ่ะแบบเอาอีเมลมาผูกหรือว่าผูกอีเมลหรือว่าผูก ID เกมนะครับไม่ได้เลย ผมแบบ งงไปเลยก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงเลยแจกก็ไม่ได้ขายก็ไม่ได้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปเลย เพราะว่า นั่นแหละครับ มันทำอะไรไม่ได้ เข้าเล่นเกมก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้าแต่ผมจะหา เวลาไปเล่นแน่ๆครับผมยังไงผมก็ไม่เลิกเล่นเกมวันพีซแน่ๆ เพราะอย่างน้อยเกมนี้ก็เป็นเกมที่เข้าใจง่ายเล่นง่ายแล้วก็ผมชอบด้วยนะเพราะว่าสายฟรีอ่ะ อยู่ได้อยู่สบายแต่ว่าก็ต้องอดทนแบบผมนี่แหละครับต้องอดทน แต่ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันเรื่อยมานะครับยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะครับผมยังไม่ทิ้งแน่ผมยังไงผมก็ไม่ทิ้งทุกท่าน มีอะไรสอบถามพูดคุยกันได้เสมอครับ มีเวลาตอบผมตอบให้แน่ครับโย่ โย่ ขอขยับกล้องแป๊บหนึ่ง เออ R M R โอเค ต่อ อืม โย่เอาไว้ เพียงเท่านี้นะครับในการเกี่ยวกับ เรื่องทำงานของผมในการเกี่ยวกับเรื่องของช่องอย่างน้อยผมก็ถ้าไม่มีเวลาอัดคลิป นะครับไม่มีเวลาอัดคลิปทำเกมผมก็จะ เนี่ยครับทำเกี่ยวกับการทำงานทำอะไรเรื่อยเปื่อยของผมไปนะครับเพื่อให้อย่างน้อยให้ ช่องมันเดินหน้าสักก้าวหนึ่ง หรือไม่ขยับสักนิดนึงผมจะพยายามจะไม่ให้ ในอาทิตย์หนึ่งผมอยากจะให้มีคลิปสักคลิปหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็แล้วแต่แต่ ผมภาวนาผมอยากจะให้เป็นคลิปเกี่ยวกับเกมนะครับถ้ามีคอนเทนต์อะไร หรือว่าถ้ามีเกมใหม่ๆนะครับก็อาจจะแบบเกมที่ไม่ต้องใช้เวลาเล่นนะครับเกมที่ไม่ต้องใช้เวลาเล่นมากอะแบบว่าเฮ้ยเข้ามาดูนิดๆหน่อยๆอะ แต่ไอเกมแบบต้องไปจัดทีมต้องไป อยู่กับมัน อยู่กับทีมบ่อยๆเนี่ยอันนี้ผมจะไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ถ้ายังไงมีโอกาสผมจะทำคลิปลงแน่ๆครับเกี่ยวกับเรื่องของเกมนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีแล้วก็กลายเป็น วันๆเล่นแต่เกมก็ อาจจะกลายเป็นว่า วันๆเล่นวันๆทำแต่งานก็ได้นะครับ วันๆทำแต่งานครับเดี๋ยวก็ผสมกับปนเปกันไป ยังไงนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามสนับสนุนผมเรื่อยมานะครับ ขอขอบคุณจริงๆนะครับ จากใจเลยที่ยังคอยติดตามดูคลิปผมเรื่อยมา แล้วก็ ท่านใดนะครับ จะช่วงปีใหม่แล้วใช่ไหมก็ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากอันตรายใดๆนะครับ ทั้งปวง แล้วขอให้ท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคน มีความสุขความเจริญทุกคนนะครับ ทุกท่าน ถ้ายังไงก็ขอให้โชคดีใน วัน ก่อนจะปีใหม่นะครับ ผมทำอวยพรไว้ก่อนเผื่อไม่มีโอกาสได้ทำคลิปช่วง ก่อนจะปีใหม่ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยยังไงก็ ไม่เลิกทำเกี่ยวกับเรื่องของเกมแน่นอนครับถ้ามีโอกาส ในการของเรื่องทำเกมนะครับผมก็จะมาทำเกมให้นะครับ แล้วเจอกันใหม่โยโย่